นี่เข้าบ้านนะทุกคน ไม่ได้เข้าบ้าน นานพอสมควร แล้วก็ วันนี้จะเข้าบ้าน นี่ ต้มผักก็เลย ให้ มาเจาะรั้วตรงนี้เลย ดูกาแฟ ต้น อะโวคาโด น่าจะ วัวมากินนะ วัวควายมากินนะครับทุกคน ใบมาหายไปหมดเลย นี่ต้นกาแฟ ดี เข้าในบ้าน ไปแล้ว ก็น่า บรรยากาศดีอยู่นะทุกคน ชอบตรงนี้มาก แต่ไม่ มันเป็นขนาดนี้นะ มันต้องขุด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 เป็นคลองใหญ่เลยนะทุกคน นี่กาแฟเต็มเลย ขุดเป็นคลองตรงนี้เลยนะ ขุดเป็นคลองขุดเป็นคลองเลย ทำอะไรได้หลายอย่าง นี่นะ ฉันชอบแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ เมื่อมันเป็นแบบนี้ พูดมา น้ำพอบนน้ำซับซิกตัวนี้ บนน้ำซับซิก ก็โอเคนะ ประมาณเลย